หนูน้อยหมายเลข1ได้นะคะ หนูน้อยนพมาศอยู่โรงเรียนอะไร มีท่านผู้อำนวยการและครูประจำชั้นชื่ออะไร อีกครั้งนะคะ หนูน้อยนพมาศอยู่โรงเรียนอะไร มีท่านผู้อำนวยการ และครูประจำชั้นชื่ออะไร เชิญตอบคำถามค่ะ
อยู่โรงเรียนบ้านกกตูม ท่านอา ผู้อำนวยการชื่อนายชานุชแสงฤทธิ์
ท่านผู้อำ
คุณครูประจำชั้นชื่อนางสาวพิกามพรอินทรวิเศษ
ขอเสียงปรบมือให้กับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข1ด้วยครับโหเก่งมากเลยนะครับขนาดตัวเล็กๆยังตอบจำชื่อผู้อำนวยการคุณครูประจำชั้นได้นะครับ
เก่งมากๆเลยค่ะ อย่างนี้ผู้อำนวยการต้องให้รางวัลแล้วนะคะ
อาจจะมีรางวัลพิเศษนะครับสำหรับผู้อำนวยการนะครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข2นะครับ
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข3นะครับหมายเลข
ค่ะและคำถามที่ หนูน้อยหมายเลข3ได้นะคะ คือวันนี้หนูมีความรู้สึกอย่างไรในการประกวดหนูน้อยนพมาศ อีกครั้งนะคะอีกครั้งนะคะ วันนี้หนูมีความรู้สึกอย่างไรในการประกวดหนูน้อยนพมาศค่ะ
รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกดีใจค่ะ
โอ้โห เก่งมากนะครับ ที่เดิมนะครับ ต่อไปจะเป็นหมายเลข4นะครับ
ตอบได้อย่างมั่นใจและชัดเจนค่ะ ค่ะและหนูน้อยหมายเลข4ได้คำถามคือ หนูน้อยนพมาศชอบรับประทานอาหารอะไรทำไมถึงชอบรับประทานอาหารชนิดนี้ หนูน้อยนพมาศชอบรับประทานอาหารอะไรทำไมถึงชอบรับประทานอาหารชนิดนี้ค่ะ
ชอบส้มตำค่ะ เพราะอร่อยแซ่บนัว
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลข4ด้วยนะครับ เชิญที่เลยนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นหมายเลข5นะครับเชิญจับซองคำถามเลยครับ
ค่ะและคำถามที่หนูน้อยหมายเลข5ได้นะคะ คือหนูน้อยนพมาศอยู่จังหวัดอะไรและมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากแนะนำที่ไหนบ้าง หนูน้อยนพมาศอยู่จังหวัดอะไรและมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากแนะนำที่ไหนบ้างค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรเอ่ยครับ
จังหวัดมุกดาหารค่ะ บ้านลุงพลค่ะ
นะครับ หมายเลข4เอาหมายเลข5นะครับอาเชิญ เข้าที่เลยนะครับ
เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของ
บ้านกกอกนะ
ค่ะ ค่ะและคำถามนะคะหนูน้อย ได้อะไรจากการประกวดหนูน้อยนพมาศค่ะอีกครั้งนะคะหนูน้อย ได้อะไรจากการประกวดหนูน้อยนพมาศค่ะ
คนไทย
นะครับเชิญหมายเลข อ้าวนางงามหมายเลข7ครับเชิญ
ค่ะและคำถามนะคะหนูมีวิธีอนุรักษ์แม่น้ำลำคลอง ไม่ให้เน่าเสียอย่างไร หนูมีวิธีอนุรักษ์แม่น้ำลำคลองไม่ให้เน่าเสียได้อย่างไรค่ะ
มีเสียงกระซิบจากด้านหลังนะครับ
ไม่ทิ้งขยะค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยนะครับ อ้าว เชิญเข้าที่เลยนะครับ
ค่ะ หนูน้อยใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรในการทำกระทง หนูน้อยใช้วัสดุอะไรในการทำกระทงค่ะ
ต้นกล้วยค่ะ
เก่งมากเลยนะครับ ใช้ต้นกล้วยในการทำกระทงนะครับ
ดอกไม้ด้วยค่ะ
ดอกไม้ด้วยครับ มีอะไรอีกครับ
ด้วยเปีย
ธูปเทียนใช่ไหมครับ
ทุกเทียน
ธูปเทียน ผมได้ยินว่าเป็นทุเรียน ทุเรียนหรือธูปเทียน
เทียน
ธูปเทียนนะครับ โอ้โห เก่งมากเลยนะครับนะครับเชิญเข้า คำถามสุดท้ายเชิญเลย
ค่ะและคำถามสุดท้ายของเรานะคะ โตขึ้นหนูอยากประกอบอาชีพอะไรทำไมถึงอยากประกอบอาชีพนั้น โตขึ้นหนูอยากประกอบอาชีพอะไรทำไมถึงอยากประกอบอาชีพนั้นค่ะ
อยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นคุณครู เพราะอะไรครับ เพราะสอนนักเรียนนะครับ โอ้โห เก่งมากเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญเข้าที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะให้รับพวงมาลัยอีกหนึ่งรอบนะครับ
และต่อไปจะรับพวงมาลัยอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของระดับหนูน้อยนพมาศนะคะเชิญด้านหน้าลูก
ซูมได้ซูม
เชิญท่านแขกผู้มีเกียรติที่จะมอบพวงมาลัยและลูกโป่งนะคะ
ขยายออกขยายออกอันนี้ถ่ายจากอะไรโปรแกรม
ลูกโป่งนะคะพวงมาลัยนะคะ รอบนี้รอบสุดท้ายนะคะ โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ มาจับเลยค่ะ มาจับจองให้บุตรหลานของท่านเลยนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายในการนะคะมอบลูกโป่งแล้วก็พวงมาลัยนะคะเอา เรียนเชิญนะคะผู้ปกครองนะคะทุกคนเลยนะคะ มาอุดหนุนนะคะพวงมาลัยแล้วก็ลูกโป่งให้กับบุตรหลานรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เมียดแผ่ <laughs> เบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้วป่ะค่ะ โอ้ยดอกรอบสุดท้าย เอานับเหรียญมาค่ะนับเหรียญมา <laughs> มีไหมคะ มีไหมคะ โอเคค่ะลูกค่ะสวัสดีท่านผู้ชมสวยๆสวัสดีกรรมการสวยๆค่ะ
ค่ะและต่อไปนะคะจะเป็นรอบตอบคำถามของ นางนพมาศระดับเยาวชนนะคะ
ในรอบนี้นะครับเราจะให้สาวงามนะครับจับฉลากนะครับแล้วท่านคณะกรรมการที่อยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นผู้ถามนะครับ นะครับเตรียมตัวไว้เลยนะครับนางนพมาศนะครับรุ่นเยาวชนของเรานะครับ